นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนา ให้พากันนั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตา นึกภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก การภาวนานี้ เป็นสันเลขธรรมขัดเกลากองกิเลส กิเลสความโกรธ กิเลสความโลภ กิเลสความหลง มันเต็มอยู่ในกาย ในวาจา ในจิตในใจของคนเรา ท่านให้ชื่อว่าอาสวะกิเลส มันดองอยู่ ดองอยู่ในสันดาน ดองอยู่ในดวงจิตนี่แหละ ทีนี้เมื่อมันดองอยู่ในดวงจิตดวงใจมานาน ถ้าไม่ภาวนา การภาวนาของผู้ใดก็ตาม ถ้ายังไม่สงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนา กิเลสที่มันดองอยู่ในสันดานนั้น ก็ออกไม่ได้ ไล่มันออกไม่ได้ ทีนี้กิเลสความโกรธโลภหลงนี่แหละ มันทำความเดือดร้อนให้แก่มนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย เราทุกคนจึงจำเป็นต้องทำความเพียร เพียรละ เพียรละกิเลสความโกรธความขัดเคืองความอิจฉาความพยาบาทอาฆาตจองเวรที่มันเกิดมีขึ้นในจิตใจของเราเมื่อใดเวลาใด จะเลิกได้ละได้ก็อยู่ที่สมาธิภาวนา จิตตั้งมั่น จิตไม่หวั่นไหว จิตไม่หลงไหลไปตามอารมณ์กิเลส จึงจะเอาชนะกิเลสเหล่านี้ได้ด้วยการปฏิบัติบูชา นั่งภาวนาเดินจงกรม ปฏิบัติบูชาภาวนาไม่ทอดทุละ ไม่ว่าวันคืนเดือนปีจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม การภาวนาในใจของเรา หรือทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน ไม่ให้หยุดให้นิ่ง ให้ใจมาสงบระงับตั้งมั่นนิ่งอยู่ภายใน ใจนี้มันไม่ใช่ลึกลับจนมองไม่เห็นเข้าใจไม่ได้ เพราะว่าจิตใจนั้นมันแสดงออกมาจาก การกระทำของคนเรา การพูดของคนเรา ความคิดในจิตมีอยู่มันก็แสดงออกมาทางกายทางวาจาทางจิตทางใจมันมาจากนี้ เวลาภาวนาให้เราสังเกตว่าในตัวในใจของเรานั้นมันมีจิตดวงที่มีความรู้อยู่ตลอดกาล เจ้าตัวจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตาม แต่ดวงจิตดวงนี้มีรู้อยู่ตลอดเวลา นับตั้งแต่ เกิดมา ทารกที่เกิดมาต้องมีการร้องไห้ ที่มันร้องไห้นั้น <coughs> ก็แสดงว่ามีจิตมีใจมาตั้งแต่เกิดหรือก่อนเกิด คำว่าใจนี้มันไม่แก่ไม่ไข้ไม่เจ็บไม่ตายเหมือนรูปร่างกาย คนเราที่ว่าคนนั้นแก่คนนั้นเจ็บไข้คนนั้นตาย หมายเอารูปประขันธ์ร่างกาย ของมนุษย์เรานี่แหละ ส่วนดวงใจนั้นร่างกายมันแก่จิตมันก็ไม่ได้แก่ไปตามร่างกายก็มีจิตดวงผู้รู้ดวงเดียวนี่แหละอยู่ภายในนี้ ร่างกายมันเจ็บไข้ได้ป่วย จิตมันความจริงไม่ก็ไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยตามรูปร่างกายที่มันเป็นทุกข์ก็เพราะว่าจิตมายึดถือ ว่ารูปประขันธ์ตัวนี้ก้อนนี้หญิงก้อนนี้ชายก้อนนี้ตัวเราของเรา มันมายึดมาถือเมื่อยึดถือสิ่งใดก็เป็นทุกข์ในสิ่งนั้น อย่าว่าแต่ในกายในตัวของเราเลยนอกกายออกไป คนอื่นผู้อื่น มันอยู่ภายนอก แต่ว่าคนอื่นผู้อื่นนั้นเป็นญาติเป็นพี่น้องเป็นลูกเต้าหลานเหลนสามีภรรยาของเรา มันก็ออกไปยึดถือเลือกสวนไร่นาที่ดินอะไรทุกอย่างนั่นแหละ ทั้งๆที่มันอยู่ภายนอก แต่เมื่อว่าสิ่งนั้นมันเกิดภัยพิบัติขึ้นมา ใจมนุษย์ก็เป็นทุกข์อีก นี่ละคือว่าจะเห็นได้ว่าอุปทานจิตอุปทานจิตยึดถือ ความยึดถือนั้นมันมีทั้งในใจ มีทั้งในวาจา มีทั้งในร่างกาย แล้วต่อเนื่องไปถึงภายนอกด้วย เพราะจิตไปยึดถือนั่นเองจึงเกิดความทุกข์ การภาวนาบริกรรมทำใจให้สงบตั้งมั่น ก็เพื่อจะได้ถอน อุปทานความยึดถือในจิตใจนั่นออกไป เมื่อความยึดถือในตัวในตนในเราในของของเรา ออกไปได้ ไม่ยึดถือ ความสบายใจก็ย่อมบังเกิดมีขึ้น ความหนักใจก็ไม่มี เมื่อสิ่งใดมันเกิดภัยพิบัติขึ้นมา ก็เรียกว่ารู้เท่าทัน รู้เท่าทันว่า มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้เอง ผู้ปฏิบัติธรรมจงเป็นผู้รู้จักรู้แจ้งรู้จริง สมมุติโลกเขาเรียกว่าของเรา เมื่อดูให้จริงคำว่าของเราตัวเราของเรานั้น มันไม่ได้เป็นของใคร ถ้าเราถามดูว่าตานี่เป็นตาของเราไหม ตามันก็ไม่บอกไม่ว่าอย่างไร หูนี่เป็นเราเป็นของของเราไหม หูมันก็ไม่ว่า ตลอดหมดในร่างกายสังขารของคนเราเขาไม่ได้ว่าเป็นของบุคคลผู้ใด สิ่งเหล่านี้มันเป็นเป็นเพียงธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม มีเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นมาตั้งอยู่ชั่วระยะหนึ่ง ไม่นานภายในร้อยปี รูปขันธ์อันนี้ย่อมมีความแตกดับทำลายเป็นธรรมดา แต่จิตใจไม่ภาวนายังไม่รู้ไม่เข้าใจมันก็ยึดถืออยู่ภายในนั่นเอง เวลาคนเราเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ไม่ว่าโรคชนิดใดเมื่อเกิดขึ้นในร่างกายมนุษย์ แต่ละบุคคลมันก็เป็นทุกข์ทั้งตัวทั้งกายวาจาจิตนั่นแหละ เพราะเมื่อกายเป็นทุกข์พอจิตยึดกายมันก็เป็นทุกข์ในร่างกายเมื่อร่างกายเจ็บปวดทุกขเวทนาไม่ว่าโรคชนิดใดมันเกิดมีขึ้นมันก็เป็นทุกข์ในใจความจริงก็คือว่าใจนี้จิตดวงที่ รู้นี่แหละมันไม่รู้แจ้งรู้จริงมันคอยไปยึดไปถือเอาทั้งภายนอกทั้งภายใน ทุกข์มันก็เกิดขึ้น เพราะความยึดถือ เหมือนกับว่าไฟมันเป็นของร้อนไม่ว่าไฟอะไร เมื่อไม่รู้ว่าไฟอยู่ที่นั้นหรือไม่รู้ว่าไฟเป็นของร้อนเราไปแตะต้องหรือให้ไฟไหม้มือไหม้ตัวก็ย่อมเป็นทุกข์ขึ้นมา เพราะความไปยึด ไปกระทบมัน ถ้าไม่ให้จิตใจไปยึดนะเขาด่าว่าให้เราเขาดูถูกเราอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าไม่ยึดถือ สิ่งที่เขาว่าสมมุติโลกเขาว่าดุด่าว่าร้ายกัน มันก็ไม่มีรุนแรงประการใด มันก็ลมลมแรงแรงทั้งนั้นแหละ ดังขึ้นแล้วมันก็ดับไป ที่มันไม่ดับไปจิตอันนี้จิตผู้รู้มันหลง ไม่ภาวนาอยู่ในใจ มันไปยึดไปถือมันก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมา นั่นเพราะความยึดถือทางนั้นแหละ กิเลสความโกรธโลภหลงนี้ท่านไม่ให้ไปยึดถือตาม อาการที่มันเกิดมันมีขึ้น ให้เห็นว่ากิเลสทั้งหลายแหล่ รูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลในโลกเหล่านี้ สิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นมีอยู่ตั้งอยู่มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนทุกอย่าง อะไรมันเที่ยงแท้และแน่นอนในโลกความจริงมันก็ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน แต่คนเราไม่รู้เท่าทัน เมื่อมันเกิดมีขึ้นแล้วมันก็ทำความทุกข์ทำความเดือดร้อนให้แก่คนเรา เพราะความไม่รู้นั่นเอง เพราะจิตยึดถือ จิตไปยึดถือสิ่งใดเข้าความทุกข์ก็ย่อมบังเกิดมีขึ้น จิตไปยึดถือสิ่งใดขึ้นสิ่งนั้นมันก็เกิดเป็นตัวตนเป็นเราเป็นของของเราแท้ที่จริงสิ่งทั้งหลาย ไม่ใช่ของบุคคลผู้ใดเรียกว่าเป็นของกลางโลก โลกนี้เป็นที่อยู่ของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ทั้งเทวโลกพรหมโลก โลกใดก็ตาม ขึ้นชื่อว่าโลกแล้วมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนอย่างนี้เป็นทุกข์อย่างนี้เป็นอนัตตาคือไม่ใช่ของใคร จิตไปยึดไปถือเอา เวลานั่งสมาธิภาวนาท่านจึงไม่ให้ยึดไม่ให้ถือ แม้ความทุกขเวทนาอันเกิดขึ้นจากการนั่งสมาธิภาวนาก็อย่าไปยึดไปถือปล่อยวางในใจให้ได้ ความเจ็บปวดทุกขเวทนาในร่างกายสังขารของมนุษย์นี้ย่อมมีเป็นธรรมดา เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้วว่า ความเกิดมาเป็นทุกข์ เมื่อเกิดมาแล้วทุกข์ทั้งหลายแหละมันก็ไหลมาเทมาเกิดมีขึ้น ในโลกปะขันธ์นามขันธ์อันไม่รู้นี่แหละ ความไม่รู้จึงจัดว่าเป็นอวิชชา ความรู้เท่าทันเลิกละถอดถอนทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสในใจออกไปได้ เมื่อถอนออกไปได้ จิตไม่ยึดไม่ถือ จิตก็เห็นแจ้งในความไม่เที่ยง เห็นแจ้งในความเป็นทุกข์ ว่าเกิดมาต้องมีทุกข์อย่างนี้ ทุกข์กายจริงๆนั้นแก้ไม่ได้ แต่ว่าทุกข์ใจเป็นของแก้ได้ ทุกข์ใจนี่เพราะใจไปยึดถือเอา จิตไม่ ไม่สละไม่วาง เมื่อจิตไม่สละไม่วางไปยึดถือ <coughs> มันก็ทุกข์ใจ ถ้าจิตปล่อยวางได้ว่าสิ่งทั้งหลายในโลกมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้ เมื่อดูในกายในจิตในตัวเราเห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจริง ไม่ว่าของสิ่งที่มันอยู่ภายนอก แผ่นดินที่คนเราอาศัยอยู่มันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกัน ดวงพระอาทิตย์พระจันทร์ดวงดาวต่างๆมันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกันหมด ไม่ว่าคนเราชาติชาติใดภาษาใดก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งโลกนี่แหละ ถ้าผู้เข้าใจภาวนาทำใจให้สงบแล้วก็จะเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ จิตอย่าไปหลงยึดถือเอา เพราะว่าโลกนี้มันเป็นโลกอนิจจัง โลกนี้มันเป็นโลกทุกขัง โลกนี้มันเป็นโลกอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนของเรา จิตอย่าได้หลงยึดถือเอา เมื่อจิตไปยึดถือ มันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา เวลาภาวนาท่านไม่ให้จิตยึดถือ ถ้าไปยึดถือสิ่งใดว่ามันเที่ยงแท้แน่นอนไม่ไม่ถูกต้อง ให้เห็นว่าทุกสิ่ง มันไม่เที่ยงแท้แน่นอน และเป็นทุกข์ลำบาก จิตไปยึดถืออันใดเข้า อันนั้นมันก็พาให้เกิดทุกข์ขึ้นมา ท่านจึงให้ละให้วางให้สละวางอยู่เสมอ ภาวนาพุทโธอยู่ในใจ ทำความเพียรเพ่งอยู่ในดวงจิตดวงใจของตนนี้ให้ได้ เมื่อทำความเพียรเพ่งอยู่ในดวงจิตดวงใจของเราได้อยู่ทุกลมหายใจ พุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา เป็นที่พึ่งทางใจ ถ้าเรานึกได้แค่ สมมุติที่ว่าพุทโธพุทโธบัญญัติที่ว่าพุทโธพุทโธนี้อย่างเดียว จิตใจยังไม่สงบระงับก็ได้ชื่อว่า เข้าใจได้ในทางพระปริยัติธรรม ส่วนปฏิบัติธรรมการเลิกละถอนยังไม่ได้ มรรคผลนิพพานก็ยังไม่ปรากฏถ้าเลิกละถอนออกไปได้ จิตอยู่ที่ไหนใจอยู่ที่ไหนก็ภาวนาพุทโธอยู่ที่นั้น สิ่งอื่นที่มันแทรกซึมเข้ามาภายหลัง ให้ระวังมีสติทุกเวลา จิตอย่าไปหลงยึดเอาถือเอา เสียงมันจะดังขนาดไหนถ้าใจคนเราไม่ยึดถือมันก็ดับไป ดับไปแล้วมันก็แล้วไป มันดังขึ้นมาใหม่ก็รู้เท่าทันใหม่ต่อไป จิตก็สบายเมื่อจิตสบายกายก็พลอยสบายไปด้วย นั่งก็สบายนั่งแบบไหนก็สบายยืนแบบไหนก็สบายถ้าจิตภาวนาจิตสงบตั้งมั่น เดินไปมาที่ไหนไปรถไปลาที่ไหนก็สะดวกสบายเพราะว่าจิตไม่ ไปยึดไปถือจิตภาวนาจิตเห็นแจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา จิตภาวนาตายอยู่ทุกลมหายใจ แม้มันยังไม่ตายมันก็จะตาย ตัวเราตัวเขาคนอื่นสัตว์อื่นที่เกิดขึ้นมาแล้ว ผลที่สุดก็ต้องมีความแตกความตาย จะหนีไปไหนไม่พ้น อันนั้นมันเป็นเพียงรูปร่างกายเขาแก่เขาเจ็บเขาไข้เขาตายเขาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ตามธรรมดาของโลกประขัน ใจ ไม่สงบใจไม่ตั้งมั่นจิตไม่อยู่ในเนื้อในตัวจิตไม่อยู่ภายในจิตใจไม่อยู่ในใจของตัวเอง จึงเกิดความทุกข์โทมนัสคับแค้นแน่นใจขึ้นมาว่าสิ่งนั้นเราไม่ต้องการปรารถนาทำไมมันเป็นไปได้ ก็เหมือนง่าไม้ที่มันหักทับลงไฟฟ้านะใครจะไปคิดว่ามันจะหักแต่มันก็หักไปได้ ก็แสดงว่า ต้นไม้ภูเขา ดินน้ำไฟลมในโลกนี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันเป็นไปได้ที่คนเราคิดว่ามันจะไม่เป็นไปมันเป็นไปก็ได้ เมื่อผู้มีปัญญามารู้เท่าทันอยู่ในจิตใจนั้นอยู่ ว่าตัวเราตัวเขามันเป็นเรื่องสมมุติขึ้นมา ตัวเราตัวเขานั้นถ้าจิตไปยึดถือมันก็เป็นทุกข์ ถ้าจิตไม่ยึดถือ ทุกข์ทั้งหลายก็ไม่มีเพราะผู้เข้าไปยึดถือไม่มี จะมีดินน้ำไฟลมร่างกายตัวตนอยู่ก็ตาม มันทุกข์อยู่ที่จิตไปยึดถือ เป็นทุกข์อย่างนั้น ถ้าจิตไม่ยึดถือภาวนาอยู่พระพุทธเจ้า อยู่ภายในจิตใจของเราก็สงบอยู่ภายใน ไม่ออกมารับเอาเรื่องราวต่างๆตาเห็นรูปก็สักแต่ว่ารูปเท่านั้น หูได้ฟังเสียงก็สักแต่ว่าเสียง จมูกกระทบกลิ่นกลิ่นมากระทบจมูกเหม็นหอมก็สักแต่ว่าเหม็นหอมเท่านั้น ถ้าจิตไม่ไปยึดไปถือมันก็อยู่อย่างนั้นของเขามาต่างหาก รสอาหารการกินของมนุษย์ ความจริงรสอาหารการกินนั้นมันไม่รู้สึกอะไรธาตุแท้ของมันมันเป็น ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเมื่อจิตใจของคนเราลิ้นสัมผัสเข้าไป ใจรับรู้รับเห็นมันก็เกิดกิเลสขึ้นมา ถ้ารสอาหารผ่านลิ้นไม่ถูกลิ้นไม่ถูกใจใจภายในก็ไม่พอใจ มันก็เกิดทุกข์โทมนัสคับแค้นขึ้นมาในจิตใจนั้น ถ้าผู้ภาวนาเห็นอยู่ในใจนั้นว่า รูปนามกายใจของคนเหล่านี้มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่อย่างนี้แล้ว ก็ต้องรู้ต้องเจริญต้องระลึกอยู่เสมอว่าการที่มาเกิดในโลกเพราะความยึดถือ ถ้าไม่ยึดถือความเกิดก็ไม่มี เมื่อไม่เกิดความแก่มันจะเอาอะไรมาแก่ เมื่อไม่มีรูปร่างกายมันจะเอาอะไรมาเจ็บล่ะ เมื่อไม่มีรูปร่างกายมันจะเอาอะไรมาแตกมาตายความทุกข์ก็มันก็ดับไปจิตใจก็ไม่ได้มายึดมาถือ เรื่องต่างๆมันก็จบลงที่ความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมปฏิบัติ เมื่อธรรมปฏิบัติของบุคคลผู้ใดปฏิบัติอยู่ทำความรู้ความเข้าใจอยู่ภายในร่างกายของตัวเอง เมื่อร่างกายของเรานี้จิตใจมากำหนดรู้ว่าร่างกายนี้พระพุทธเจ้าสอนไว้ตรัสไว้ว่า ให้กำหนดพิจารณาในหลักปฏิกูลคือหลักที่ไม่งาม ร่างกายตัวตนคนเราไม่ว่าหญิงชายเด็กหนุ่มแก่ไม่มีอะไรดีวิเศษกว่ากันไปได้ มันก็ธาตุดินนั่นเองธาตุน้ำนั่นเองธาตุไฟธาตุลมนั่นเอง ธาตุดินน้ำไฟลมก็มนุษย์สมมุติแต่งตั้งขึ้นมาธาตุแท้เขาไม่ได้ว่าเขาเป็นธาตุอะไร ดินมันไม่ได้ประกาศว่ามันเป็นดินน้ำมันไม่ได้ประกาศว่าเป็นน้ำไฟลมเขาไม่ได้ประกาศ แต่จิตใจมนุษย์นี่แหละมันคอยไปแต่งไปตั้งไปสมมุติขึ้นมา เมื่อสมมุติขึ้นมาก็หลงสมมุติที่ตัวเองสมมุติขึ้นมา จิตผู้หลงมันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา เมื่อสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปตามหน้าที่ของสังขารทั้งหลาย เพราะความไม่รู้เท่าทันในใจของตัวเองนี่แหละ ความทุกข์จึงได้บังเกิดมีขึ้นแล้วเราจะดับทุกข์ได้นั้นไปดับที่ไหน ทุกข์มันเกิดขึ้นมาจากเหตุเหตุคือจิต ไปยึดถือเอา ถ้าจิตไม่ยึดถือทุกข์มันก็ดับไป มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป อย่างรูปประขันธ์ร่างกายของคนเราเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วหน้าที่ของมัน ก็เจริญขึ้นตามเหตุปัจจัยนั้นๆเมื่อมันเจริญหมดขีดแล้วมันก็เสื่อมไปสิ้นไปหมดไปตามธรรมดาของเขาอย่างนั้นเอง จิตใจของผู้ภาวนาต้องรู้เท่าทันอยู่ทุกขณะทุกเวลา ในใจนั้นจะต้องมีสติความระลึกได้ ระลึกได้ว่าอะไรมันเป็นอะไรอยู่ในโลกนี้ ถ้ามันเกิดได้มันก็ดับได้ มันเกิดขึ้นมาแล้วมันตั้งอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งมันก็ดับไปเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาของ รูปนามตัวตนคนเราย่อมเป็นอย่างนี้ เมื่อผู้ปฏิบัติธรรม เจริญภาวนาในทางพุทธศาสนาอยู่ ไม่ว่าตาดูหูฟังอะไรทุกอย่างต้องเห็นว่า ในโลกนี้มันมีหลักความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่อย่างนี้ ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งมีมันมีมาอย่างนี้แหละเกิดดับเกิดตายอยู่ในโลก รูปนามดินน้ำไฟลมมันก็อยู่อย่างนี้ ทีนี้เมื่อผู้มาภาวนารู้ได้เข้าใจท่านจึงไม่ให้มายึดถือให้เห็นว่าร่างกายของเรานี้เต็มไปด้วยปุโพโลหิต เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆมันรอคอยความแตกดับอยู่ตลอดเวลา เมื่อใดมันมีเหตุปัจจัยให้แตกดับมันก็แตกดับไปเขาไม่ทุกข์ไม่ร้อน เมื่อจิตถอนออกจากร่างกายตัวอันนี้แล้ว ตัวนี้รูปขันธ์อันนี้ เขาไปเก็บไว้ในที่ใดๆมันก็อยู่หมดไม่ ไม่เคลื่อนไหวไปมา แม้ถ้าจะเอาเผาไฟเวลานั้นมันก็ไม่วิ่งหนี เพราะว่ามันไม่มีดวงจิตดวงใจ มีแต่ธาตุดินน้ำไฟลม เป็นก้อนอสุภกรรมฐานอยู่อย่างนี้เอง เมื่อสิ่งเหล่านี้เขาเป็นอย่างนี้ ผู้ภาวนาไม่รู้ต่างหาก จึงเข้ามายึดเอาถือเอาว่าตัวกูของกูตัวข้าของข้าตัวเราของเรา ว่าเราเป็นนั้นเราเป็นนี่เป็นอะไรก็ตาม มันเพียงสมมุติให้เป็นเท่านั้น ความจริงแล้วมันมีหลักสามประการแสดงอยู่ คือหลักแห่งความไม่เที่ยง หลักแห่งความเป็นทุกข์ หลักแห่งความไม่ใช่ตัวตนของเรา ขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลาย ทั้งรูปสังขารนามสังขารคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย แม้จะไม่มีวิญญาณของมันก็แสดงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาในตัวของมันอยู่ ผู้ภาวนาถ้าตั้งจิตให้มั่นคงลงไปจริงๆแล้ว สิ่งเหล่านี้มันแสดงทำให้ปรากฏการอยู่ นั่งเขาก็แสดงให้เห็น ยืนเขาก็แสดงให้เห็น เดินไปมาที่ไหนเขาก็แสดงให้รู้ให้เห็น เป็นอยู่อย่างนี้แหละแต่จิตใจของคนเรามันขาดสติ ขาดสมาธิ ขาดจิตใจตั้งมั่น ขาดจิตใจพินิจพิจารณา จึงได้เกิดความโกรธ ได้เกิดความโลภ ได้เกิดความหลงขึ้นมาไม่มีที่สุดสิ้น เป็นเหมือนสายโซ่มันต่อเนื่องกันอยู่ ถ้ามาตั้งใจปฏิบัติภาวนาไม่ว่าร่างกายตัวตนของคนเราจะอยู่ใน ที่ไหนก็ตาม นั่งที่ไหนก็ให้ถือว่าที่นั่งของเรานั่นแหละเป็นที่ภาวนาทำความเพียรละกิเลส นอนอยู่ที่ไหนก็ตามในที่นอนในร่างกายของเรานั่นแหละ ถ้ากำหนดพิจารณาให้เห็นแจ้งว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้ ยืนเดินไปที่ไหนมันก็อันเก่านั่นแหละ ถ้าจิตนี้ตั้งมั่นลงไปได้ ไม่ออกเพ่นพ่านหลงไหลไปอยู่ใต้อำนาจกิเลส มันก็รู้ได้เข้าใจทุกๆรูปนาม เพราะว่า สิ่งเหล่านี้มันไม่มีอะไรปิดบัง รูปนามไม่เที่ยงจริง รูปนามมันเป็นทุกข์จริง รูปนามไม่ใช่ตัวตนของคนเราจริง ขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลายจะเป็นรูปสังขารนามสังขารอันใดก็ตามมันเกิดขึ้นแล้วก็ย่อมมีความดับไป เปลี่ยนแปลงไปแต่จิตหลงอันนี้มันอยากจะให้เป็นอยู่อย่างนั้น อย่างว่าความสุขกายสบายใจไม่เดือดเนื้อร้อนใจ จิตนั้นมันก็ชอบอยู่ในอารมณ์เช่นนี้มันเป็นอารมณ์สบายเป็นอารมณ์สุข จิตนี้หารู้ไม่ว่ามันสุขสบายในอามิสสุขนั้นมันเป็นสุขไม่มั่นคงถาวร เป็นสุขเจือปนด้วยอามิส จิตเราอย่ามาหลงยึดเอาถือเอา ความสุขในโลกไม่ใช่ความสุขนอกโลกไม่ใช่โลกุตตรธรรมธรรมไม่เหนือธรรมเหนือโลก เหนือความสุขความทุกข์ต่างๆนี่แหละจึงจะเป็นสุขแท้สุขจริง เรียกว่าสบายจิตสบายใจตลอดไป อันสุขที่เจือปนด้วยอามิสนี่แหละมันพาให้จิตใจคนเราเป็นทุกข์เป็นร้อน ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นพอจิตก็มาเป็นทุกข์อยู่ณภายในนั่นเอง เวลาภาวนาท่านจึงให้รู้จักทวนกระแสจิตใจมาอยู่ภายในจิตใจดวงที่มีความรู้อยู่ มีความรู้อยู่ที่ไหนก็ให้มีสติ ให้มีสติความระลึกได้ในที่นั้นนั้น จิตนี้มันจะยึดอะไรถืออะไรเป็นตัวตนเราเขาก็อย่าไปยึดถือปล่อยวางเรื่องราวเหล่านี้ออกไปให้มันไกลจากจิตใจนี้ อย่าให้ใจมายึดอยู่ถืออยู่ แต่การภาวนานั้นเป็นเครื่องทำใจให้สงบได้ทางหนึ่ง